สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ มายา Gossip ครับ
Gossip ค่ะวันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
แล้วก็คัพเค้กครับ
ต้องบอกว่าสุขสันต์วันจันทร์ค่ะ เปิดมาประเดิมสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องติดตามดูบันเทิงของเรารับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
เออ สัปดาห์ที่แล้วก็มีคนแต่งงานกันไป
อืม ใช่นะคะ ก็คุณจ๋าเนาะ
อืม แล้วก็มีงานประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดด้วย
อืมนะคะถือว่าเป็นแบบช่วงเวลาดีๆนะคะ
นะครับ
แล้วก็ตามติดกันต่อไปวันนี้ก็มีงานประกาศรางวัลเหมือนกัน
มีเหรอ
กีตาร์แม็กอวอร์ดนะคะ ในวงการเพลงไงก็รออัปเดตกับเอ่อของเราแล้วกันเนาะอืม
อ๋อ ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้ากำลังลุกลามอย่างหนักไปหลากหลายประเทศนะครับในประเทศไทยของเราเองก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ใช่ อืมค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็แถลงไปเพิ่มอีก
น่ากลัวเนาะ
สามสี่ คนเลยนะฮะ
อืมค่ะ
ส่งผลกระทบไปถึงทุกวงการ อย่างเช่นวงการบันเทิงของเราก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับล่าสุดน้องทอย
ค่ะ อืม
ปฐมพงศ์เรือนใจดีนักแสดงจากสังกัด
ค่ะ
จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า นะฮะ ก็บอกว่ายอมรับว่าไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า นะส่งผลกระทบต่อการทำงานของเขาด้วย เพราะว่างานอีเวนต์ต้องเลื่อนออกไปด้วย
ค่ะ
งานกองถ่ายละครก็มีเลื่อนวันถ่ายทำออกไปด้วยนะครับและถามว่าตัวเองเนี่ยมีมาตรการดูแลของตัวเองหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ไปถามเจ้าตัวไหม
ค่ะ อ่ะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็มีได้รับผลกระทบบ้างครับ อย่างผมก็จะมีเอ่องานของสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดี จริงๆประมาณอีกสองอาทิตย์น่าจะได้มีมีงานเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดเหมือนกันกองละครตอนนี้ผมว่าก็ยังไม่มียังไม่มีที่ยกนะครับพี่แต่ว่าก็ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะเริ่มมีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นแหละเพราะว่าด้วยความที่ ตอนเนี้ยทางทางต้นสังกัดก็คืออาจจะให้งดการชุมนุมแฟนคลับไปก่อน ผมว่ากองละครก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรผลกระทบต่อต่อมาที่อนาคตก็อาจจะต้องแบบ มีการแบบ ตรวจไข้หรือเปล่าหรือใครที่มีมีปัญหาเรื่อง อะไรอุณหภูมิของร่างกายอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องหยุดก่อนอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะน่าจะเร็วๆนี้ครับช่วงนี้ก็พยายามใส่หน้ากากให้บ่อยแล้วก็แบบพยายาม คือผมไม่รู้ว่าผม แบบชินกับการแบบว่าพอเรากินวิตามินเยอะๆอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยต้านโรคได้ออกกำลังกาย ผมก็น่ะคิดว่าน่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งแล้วก็พยายามใส่แมส แล้วก็แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่พกตลอด ใช่อย่างล่าสุดผมไปงานแต่งของเพื่อนก็คือจับ จับมือเพื่อนแล้วก็ฉีด เข้าห้องน้ำก็ฉีดกำลังจะกินก็ฉีดคือผมฉีดตลอดตอนนี้กลายเป็นแบบเหมือน เป็นจิตหน่อยๆแล้วแต่คือผมรู้สึกว่าเรา มันไม่มีโรคสะอาดเกินไปอ่ะพี่มันมีแต่แบบว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ของพวกนี้มันพกไว้ก็ไม่มันเกิดประโยชน์กับเราแน่นอนนะครับ
อืมแต่ว่า
เออมาตรการในการดูแลตัวเองก็คือป้องกันล้างมือใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ต้นสังกัดก็มีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอามาดูกันต่อนะคะกับมายาเรตติ้งของเรานะคะจะพาไปดู top five hot hot นะคะในประเด็นต่างๆวันนี้เราหยิบนะคะลูกไม้ใต้ต้นนักร้องคุณภาพนะคะอันดับหนึ่งได้แก่หญิงรัฐาโพงามนั่นเองค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นลูกสาวของแม่น้อยโพงามนั่นเองนะคะ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ
ถูกต้องอดีตตลกชื่อดังนะคะแล้วก็เข้าวงการเพลงครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง กับอัลบั้มย้ายหญิงค่ะ
ผมบ๊อบบ๊อบเนาะเต้นอยู่หน้าช้างจำได้เลยแกงส้มธนทัศน์นะฮะคนต่อไปนักแสดงเอ่อเป็นลูกชายของนักแสดงชื่อดังคุณสุรศักดิ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ชัยอัดนะฮะเข้าวงการจากการประกวดเดอะสตาร์ตำแหน่งรองแชมป์นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีผลงานแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพ่ลงของตัวเองด้วยครับ
อืม ค่ะ ใช ถูกต้องนะคะมาดูกันต่ออันดับสามนะคะน้องทอยเดอะทอยส์นั่นเองทอยธันวาบุญสูงเนินค่ะลูกชายของคุณนิตยานะคะบุญสูงเนินจะบอกว่าไก่ย่างไม่ใช่
อื ม ไม่ใช่
มีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็มีผลงานอย่างที่ทราบตอนนี้ดังมาก
ดังมาก
ดังเป็นพลุแตกนะคะด้วยมาดเซอร์ติดๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องของนางแต่ก็กินใจใครหลายคนเนาะ
เอาแต่เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขาร้องเพลงรู้เรื่องนะ
ค่ะ ใช่น่ารักด้วย
คนต่อไปนะฮะน้องเจ้านายจินเจตนะฮะลูกของพี่เจเจตรินวัฒนศิลป์นะฮะเจ้านายเป็นลูกชายคนโตของคุณเจแล้วก็คุณปิ่นเกตมณีนะฮะเจ้านายเนี่ยมีเพลงฮิตที่ดังข้ามปีเลยอย่างเพลงคนละชั้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 จริงๆบ้านพี่เจเขามีเจ้านายเจ้าขุน
เจ้าสมุทร
อ๋อนะคะเรียกว่าดังกันหมดแน่นอนเลยนะคะปิดท้าย
เออ ส่วนพวกเราอ่ะพวกเราอ่ะเจ้าที่
อ๋อนะคะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะเอลลี่ค่ะอาชิไรชานะคะนิติพลลูกสาวอ่ำอมรินทร์แล้วก็คุณจอยอัจฉริยานะคะแน่นอนตอนนี้ฮิตมาก
ครับ
กับ How to love How to love
Show me how to love เออเหมือนมากเฮ้ยเหมือน
How to love เหมือนอะไรคะ
เหมือนน้องแอลลี่
โอ้นะคะก็เป็นศิลปินนะคะเบอร์แรกของค่ายโฟนวันมิวสิกนะคะเอาเป็นว่าเราก็เชียร์ลูกไม้ใต้ต้นทุกต้นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าช่วงหน้า
เออ ครับ มีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ